นัตถิ สันติ ปรังสุขัง สุขอื่นนอกเหนือจากความสงบ เป็นไม่มี พุทธพจน์บทนี้ ดูแล้วแสนจะเรียบง่าย แต่เปลี่ยนไปด้วยความลึกซึ้งถึงขั้น ปรมัตถธรรมทีเดียว ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าเคยคิดว่าการไปในสถานบันเทิง ที่มีดนตรีอึกทึกครึกโครม คือความสุข ดนตรีลั่นดังสนั่น พาให้เราเพลิดเพลิน แบบฉาบฉวย แม้จะเป็นเพลงที่ชอบ ดนตรีที่ใช่ สุดท้ายแล้ว ฟังไปสักพักหนึ่งก็จะรู้สึก ถึงความทุกข์ อะไรบางอย่าง ครั้นพอดนตรีหยุดเล่นพักวงชั่วคราว ก็เกิดความประหลาดใจว่า เอ๊ะ ความเงียบ ขณะนั้น ไพเราะกว่าบทเพลงที่ฟังผ่านมา หลายชั่วโมง หรือนี่คือ Sound of Silence ความเงียบสงบนั้น กลายเป็นเพลงที่ไพเราะที่สุด ไม่ต่างอะไรกับ เสียงสตรี เป็นธรรมดาบุรุษ ก็พึงพอใจในเสียงสตรี สตรีก็พึงพอใจในเสียงของบุรุษ แต่ครั้นพอได้ฟังนานๆ ฟังบ่อยๆ ก็รู้สึกถึงความ ไม่ใช่ ไม่สุขเหมือน เสียงแห่งความเงียบ ความสงบ เช่นเดียวกันกับการได้ท่องเที่ยวรอบโลก การได้ไปนอนในสถานที่ หรูๆคืนละหลายหมื่น ชิมอาหารชั้นเลิศจะเป็นคำละร้อยละพัน สุดท้ายก็ขี้ออกมาเหม็นเหมือนกันเมื่อตอนเช้า สิ่งเหล่านี้ สู้ธรรมชาติแห่งความสงบไม่ได้เลย สถานที่ธรรมชาติที่ไม่ต้องดิ้นรนเดินทางไปไหนไกลๆ ในทางปรมัตถ์แล้วไซ ใช่ว่าจะต้องเดินทางด้วยซ้ำ เพราะความสงบลึกที่สุขจริงนั้นเป็นเรื่องของภายในจิตใจต่างหาก สุข อื่นแท้นอกเหนือจากความสงบเป็นไม่มี นัตถิสันติปรังสุขัง ลองคิดคำนวณดู รสชาติอาหารระดับมิชลินหรือจะสู้การอดอาหารในบางมื้อ โรงแรม5 ดาว 7 ดาวในประเทศที่เจริญสุดโต่งทางวัตถุนิยม หรือจะเทียบกุฏิพระป่าหลังน้อยๆกลางป่าเขาลำเนาไพรแสนสงบได้ การเดินทางแสนไกลไปยังดินแดนสวรรค์ที่คนเขาต่อคิวกันไป เพื่อเช็คอิน เพื่อมาพร่ำอวดกัน หรือจะสู้สุญญตาวิหารเรือนว่างในจิตของตนได้ ดนตรีธรรมชาติ ย่อมเลอเลิศกว่าดนตรีชั้นต่ำ พวกเหลาเกี้ยฟังประเภทโป๊ะชิงชิง จะเทียบความเงียบกันในป่าเขาได้อย่างไร แม้แต่ดนตรีคลาสสิกวงออเคสตราชั้นเลิศ ตั๋วราคาแพง ก็มิอาจเทียบความสงบลึกดื่มด่ำทางจิตได้เลย มันสงบเฉียบขาด บางทีถึงขั้นหูดับ แม้แต่เสียงลมหายใจของเราเองยังไม่ได้ยินเลย สุขนี้นั่นแหละที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า หาอะไรอย่างอื่นมาเทียบมิได้เลย เสียดายที่หลายคน ทำไม่เป็น ไม่กล้าทำ ไม่อยากทำ เพราะกลัวความเงียบ กลัวความเหงา ยามอยู่ในห้องลำพังคนเดียว ก็ต้องรีบเปิดทีวีให้เสียงดังเข้าไว้ หรือแม้กระทั่งเสียบหูฟังเพลงตลอดเวลา จนลืมเสียงแห่งความเงียบงันไปแล้ว ลืมภาษาธรรมชาติของป่าเขา เสียงนกร้องจิ้งหรีดเรียดริ่งเรไรไปแล้ว ลืมแม้กระทั่งเสียงต้นฉบับเดิมของจิต จิตเดิมแท้เป็นประภัสสร ความเงียบสะท้อนให้เห็นถึงความว่าง ว่างเย็นเป็นนิพพานแม้จะแค่นิพพานชิมลองในเบื้องต้นก็สุขล้น ไม่ต้องดิ้นรนไขว่คว้าไปที่ไหนๆ เพราะมันเป็นสุขภายใน อัตตาหิอัตโนนาโถโดยแท้จริง ไม่ได้พึ่ง any external factor เลย สุขแท้ที่ไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว สุขสงบสันตินี่เองมีคุณค่ามหาศาล ผู้มีปัญญาทั้งหลายโปรดอย่าพลาดกันเลย สาธุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีกาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์